สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับกัลยาพาชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเรามากับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่คือรุ่น M9808 นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหลังของเรานี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมบ้างค่ะ และที่สำคัญนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราต้องขอปรบมือนะคะ ให้กับการจอง 200 คันใน 30 นาทีด้วยนะคะ และนี่ก็คือรถแทรกเตอร์รุ่น M9808 นะคะ เป็นคันที่ 3 ของโลกเลยค่ะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะก็จะมี number ติดให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะว่า M9808 เนี่ยมีอะไรดีขึ้นนะคะแล้วก็แตกต่างจาก M95 ตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดแรกเลยนะคะ ก็คือระบบเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าแบบ Direct Injection นะคะ 4 สูบ 4 จังหวะค่ะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ แล้วก็มีระบบอัดเทอร์โบด้วยนะคะ ของตัว M88 และ M98 นะคะ ส่วนแรงม้าค่ะ ก็ตามชื่อรุ่นเลยค่ะ 98 แรงม้าและ 88 แรงม้านะคะ ส่วนน้ำหนักตัวรถค่ะจะหนักอยู่ที่ 3.4 ตัน อันนี้ก่อนใส่เหล็กถ่วงนะคะทุกคนเรื่องระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทางนะคะ ก็จะเป็นระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทางแบบไฮดรอลิกชัตเทิลค่ะ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถนะคะ และที่สำคัญนะคะ ระบบเกียร์หลักค่ะ เป็นแบบ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะคะ ออกแบบให้ทำงานสอดคล้องกับอุปกรณ์พ่วงได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflective นะคะ ใบดันดินหน้าโค้งมนค่ะ เหมาะสำหรับการม้วนดินได้ดีลดปัญหาล้อฟรีด้วยนะคะ ฝากระโปรงดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะทุกคนก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งต่างจาก M95 ไปเลยนะคะ อีกหนึ่งจุดนะคะที่เปลี่ยนแปลงจาก M95 ไปเลยเนี่ยก็คือเป็นกรองอากาศนะคะ เป็นกรองอากาศแบบแห้งแล้วนะคะ ช่วยดักฝุ่นละอองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ที่เติมน้ำมันนะคะ ก็เปลี่ยนตำแหน่งใหม่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นรถเลยนะคะ ส่วนเบาะนั่งค่ะ ก็มีที่พักแขนมาให้ทั้งสองข้างนะคะ เบาะกว้างค่ะนุ่มนั่งสบายนะคะ ปรับระดับได้ด้วยนะ หน้าจอแสดงผลนะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ แสดงค่าความเร็วในการทำงานนะคะ ความเร็วรอบ PTO และชั่วโมงการทำงานได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในจุดนี้นะคะเราก็อยากให้เห็นถึงการวางตำแหน่งปุ่มควบคุม control ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์ค่ะ การควบคุมใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็ตัวควบคุม PTO ด้วยนะคะ และนี่ก็คือเหล็กถ่วงหลังนะคะ ถ้าเป็น M98 เนี่ยก็จะมีเหล็กถ่วงหลังมาให้ข้างละ 2 ก้อนแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็น M8808 ก็จะมีให้ข้างละ 1 ก้อน และ M7508 จะไม่มีเหล็กถ่วงหลังมาให้นะคะ ชุดแขนอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักอุปกรณ์ต่อพ่วงได้สูงสุดถึง 3.9 ตันเลยนะคะ อย่างเช่นเนี่ยเครื่องปลูกอ้อยแบบท่อนเนี่ยก็สามารถติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ โครงหลังคาเป็นแบบนิรภัยค่ะ และจุดนี้นะคะ คือวาล์วไฮดรอลิกเสริมนะคะ ความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยก็คือเวลาลูกค้าเอาไปต่อพวกเทรลเลอร์ dump อะไรพวกนี้ค่ะ สามารถใช้งานได้เลยสำหรับตัว M9808 นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความคุ้มค่าที่มากับรถแทรกเตอร์รุ่น M ใหม่คือ M9808 นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอ แล้วอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักมาสอบถามเราได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะทุกคน ฝากทุกท่านนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของเราช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดถูกใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ